상품 가치가 없네.
เคนนายไป buff ตัวเองเดี๋ยวนี้ buff ม้าของนายเข้าไป
만인 라도 대
ยาม้าของมึงอะ
흘러고 있구나. 누가 잠깐
มึง
정신 좀 차리도록 어깨
มึงหมายความว่ายังไงที่เลือดมันเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ HP เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันมึงหมายความว่ายังไงฮึ ไอเฮียอิสราเอลมันจะ corrosion มัน <laughs> กูร้องไห้แล้วกู ไอ้เหี้ย
를 지켜라. 내게 너희가 공격할 기회는 더욱 많아진.
เลือดมันล้นหรือเปล่านะ
나를 보호해.
이상한
나를
ไอ้เหี้ยแม่งชาร์จพลังเร็ว
뭔가
ใครตายวะกูไม่ทันดู
해야 할지도 모르겠.
ช่วยกูด้วยกูกลัว กูกลัว อะไรก็ไม่รู้แหละแต่กูกลัว
재료들이 뭔가
มันมาแล้วใช่ไหม
팔짝팔짝 움직여야
มันมาแล้วใช่ไหม
잘 됐네.
มันมาแล้ว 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 มันไม่กู มันมาแล้ว ดูกลัว
알게 하니라.
น้ำมันเหี้ยอะไรวะ กูชอบแบบ กูกลัว เป็นมันถูก ไลฟ์ฟอร์เป็นอยู่
Tongue
เฮียคลี
Dragonborn.
มันจบสิ้นแล้วล่ะทุกคน ลาก่อน
한 모금 마시겠지만 선배 말처럼
개체로부터 기이한 태세가 보이는군요. 아마 예상 가능하고도 뻔한
กูยอมรับชะตากรรมแล้วกู
대비를 해놓으시는 편이 좋을 듯하네요.
나는.